ยาวนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นการ
กราบเรียนท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดสงขลาท่านโดยเน้นชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง เสริมอาชีพการเลี้ยงปลากระพงในกระชังขีดความสามารถในการประกอบอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้สงขลาได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนโดยมีการสงขลาได้มีครัวเรือนที่มีรายได้น้อยเนื่องจากซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจก่อให้เกิดปัญหาอื่นตามมาเช่นเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาความยากจนและยกระดับคุณภาพชีวิตในกระชังแก่ครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและผู้นำและให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี 2 เพื่อสร้างความโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการฝึกอบรมในวันนี้ได้แก่ครัวเรือนที่
พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้าร่วม โครงการ ฝึกอบรมการเลี้ยงปลากระพงในกระชังตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คือการอบรมครัวเรือนเป้าหมาย ด้านการตกกรรมที่2คือการสนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านการสัตว์น้ำชายฝั่ง จากสำนักงานประมงใกล้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาให้โอวาทและมอบแนวทาง
พัฒนาการจังหวัด ท่านทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกัน สามารถแก้ไขปัญหา ของชุมชนได้ ทำให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เครื่องมือประมงที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือเครื่องมือประมงที่รับ
การฝึกอบรมตามโครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงปลากระพง
ไม่ทำหรอก นะเพราะนั้นต้องสร้างคอมเมนต์เขาไปเรียนในทะเลสาบเขา เพราะนั้นต้องสร้างแบรนด์ของตัวเองให้ได้ว่าพอที่พี่คุยเดี๋ยวพี่น้องเวลาเลี้ยงไม่เคยคิดขาแรงเลยคิดแต่ขาเยื่อ